เรื่องเล่าเช้านี้ 6:59 น.ยินดีด้วยนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ที่ทราบนะเที่ยงคืน
ค่ะ
น้ำมันดีเซลลดราคาลงเหลือไม่เกิน30 บาท
ค่ะ
ตามมติคณะรัฐมนตรีซึ่งก็ทำให้เมื่อคืนที่ผ่านมาตั้งแต่เที่ยงคืนเนี่ยน้องไบรท์
ดีเซลธรรมดาราคาอยู่ที่ 29 บาท 94 สตางค์ค่ะ
ส่วนดีเซลพรีเมียมก็ลด2 บาทเช่นเดียวกันน้องไบรท์
มาอยู่ที่ 40 บาท 24 สตางค์นะคะ
แต่หลักใหญ่ใจความจะเป็นดีเซลธรรมดานี่แหละ อันเป็นผลมาจากการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล2.50 บาท ควบคู่กับการใช้กองทุนน้ำมันเข้ามาช่วยแต่ข้อมูลล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ก็ ส่วนหนึ่งเอาไปช่วยกองทุนน้ำมัน
ใช่ค่ะ
เพราะไม่ได้แปลว่าให้เลย2.50 บาท
ค่ะ
ให้เพียงพอเพราะไม่ให้เกิน30 บาทเท่านั้นเองถูกไหมน้องไบรท์
ใช่ค่ะ คือภาษีดีเซลปัจจุบันที่เก็บอยู่เนี่ยคือ 5 บาท 99 สตางค์ต่อลิตรนะคะ มติครม.ลดลงมา 2 บาท 50 ก็เท่ากับเหลือจัดเก็บ 3 บาท 67 สตางค์ต่อลิตร หากลบกันมันจะมีส่วนต่างอยู่ที่ประมาณ 2 บาท 32 สตางค์ต่อลิตร 2 บาท 32 สตางค์นี่แหละค่ะ แยกออกมาเป็นเอาไปลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลเนี่ย 2 บาท ส่วนอีก 32 สตางค์เนี่ยเอาไปบริหารเสริมสภาพคล่องกองทุนน้ำมันค่ะ
คือก็อย่าเอาไปอุดหนุนกองทุนน้ำมัน
ค่ะ
จริงๆน่าจะให้หมดนะ
<laughs>
32 สตางค์เท่านั้นเอง
ค่ะ
มันก็จะลดได้มากกว่านี้อีกนิดหน่อยเพราะฉะนั้นอัตราก็จะอยู่ตรงนี้แหละท่านผู้ชม จำไว้เลยน้ำมันดีเซล จนถึงสิ้นปีก็คือธันวาคม29 ปลายๆใช่ไหม
ใช่เห็นว่า
29 บาท 94 สตางค์หรือเปล่า
ใช่ 29 บาท 94 สตางค์
ส่วนเบนซิน
ค่ะ
ไม่มีความเคลื่อนไหว เมื่อวานนี้ รัฐมนตรีพลังงานพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค ไปหารือกับอธิบดีกรมศุลกากรคุณพัชระอนันตศิลป์ เพื่ออันนี้เป็นเรื่องแปลกมาก ขอข้อมูล
ขอข้อมูลเกี่ยวกับการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งหมดในแต่ละปีค่ะ รวมไปถึงเรื่องระบบจัดเก็บภาษีด้วย ซึ่งคุณพีระพันธุ์บอกว่าได้รับข้อมูลเบื้องต้นเป็นอย่างดี ก็จะเป็นประโยชน์ในการบริหารจัดการพลังงานของประเทศนะคะ
นี่ฮะ ขณะที่ท่านผู้ชมอย่างที่บอกไป คุณพีระพันธุ์เนี่ยบอกแนวทางก็คือจะต้องมีการหาแนวทางปรับโครงสร้างราคาน้ำมันในประเทศ ไอ้ที่ดำเนินการไปเนี่ยเฉพาะหน้าเท่านั้นเอง
ค่ะ
เพื่อให้ผู้ประกอบการไม่กำไรสูงจนเกินไปและควรดำเนินธุรกิจอย่างพอเหมาะพอดี เราทราบใช่ไหม ท่านผู้ชม ก่อนหน้าเคยนำเสนอไปแล้วข้อมูลในประเทศไทยไม่รู้แต่ในโลกใบนี้ในช่วงน้ำมันขาขึ้นในช่วงหลังโควิด บริษัทน้ำมันของโลกเนี่ยร่ำรวยมหาศาล
ค่ะ
กำไรมโหระทึกเลย น้ำมันไทยไม่รู้นะ ขณะที่อธิบดีกรมศุลกากรคุณพัชระบอก รายงาน โครงสร้างต้นทุนการนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปน้ำมันดิบและรวมถึงน้ำมันดีเซลเบนซิน ปัจจุบันกรมศุลไม่มีการเก็บอากรขาเข้าน้ำมันดิบแล้วส่วนน้ำมันสำเร็จรูปก็เก็บเพียง 0.001 บาทต่อลิตรเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น เก็บเงินได้น้อยมากในส่วนของกรมศุลเพราะจะไปดักที่ไหน หนักที่บริษัทน้ำมันกับ กรมสรรพสามิต
ค่ะ
ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น ในมุมของรัฐมนตรีว่าการพลังงานและรองรัฐมนตรีพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคบอกท่านผู้ชม การหารือ เดี๋ยวจะได้ไปค้นหาความจริงเรื่องต้นทุนพลังงาน และจะหาทางที่จะดำเนินการรวมถึงเบนซิน
เปิดเสรีที่ผมบอกไม่ได้หมายว่าเสรีเรื่องการค้าขาย เพราะว่าทุกวันนี้ใครอยากค้าขายมันไปขออนุญาตตามกฎหมายมาตรา7ได้อยู่แล้ว แต่ผมหมายความว่าถ้าหากประชาชนเนี่ยเขาสามารถหาน้ำมันที่เขาคิดว่าเขาถูกกว่าน้ำมันในประเทศมาใช้ในกลุ่มของเขาเช่นสมาคมรถบรรทุกแล้วจะไปปิดกั้นเขาทำไมเสรีหมายความว่าคนที่จะสามารถเอามาใช้ในกิจการของตัวเองไม่ต้องไปง้อผู้ประกอบการที่ขายแพงๆก็เปิดโอกาสเขาส่วนเขาจะมีความสามารถหามาได้หรือไม่ก็เป็นเรื่องของประชาชนรัฐต้องไม่เป็นอุปสรรค กฎหมายไม่ให้ก็ต้องแก้กฎหมายกติกาไม่ให้ก็ต้องแก้กติกา
ที่บอกว่าการนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปจะ เหมาะหรือว่าพอสำหรับแต่ละกลุ่มที่จะสามารถสั่งนำเข้า
อันนี้ยังไปวิเคราะห์ถึงขั้นนั้นไม่ได้หรอกครับเพียงแต่ว่าวันนี้เขาไปเน้นเรื่องการค้าเวลาพูดถึงเรื่องน้ำมันเรื่องพวกนี้เขามองเป็นธุรกิจไปหมดกฎหมายก็ไปมุ่งเน้นแต่เรื่องธุรกิจแต่ผมคิดว่าพลังงานมันไม่ใช่เรื่องธุรกิจอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของชีวิตมนุษย์ไปแล้ว
การนำเข้าน้ำมัน
เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดโอกาสให้คนเขาสามารถหา ต้นทุนที่ถูกให้เขาได้เองโดยที่ไม่ต้องไปผูกขาดอยู่กับใคร
การเปิดโอกาสที่เมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีพูดเนี่ยให้หาน้ำมันเองในต้นทุนที่ตัวเองคิดว่าหาได้ถูกกว่า ตามข้อกฎหมายแก้ พวกนี้เยอะ
กฎหมายมีไว้แก้ครับ
ท่านพีค่ะมันเคยมีข้อเสนอของกลุ่มชาวนาว่าอยากจะให้
ท่านผู้ชมฮะ ประเด็นสำคัญก็คือกรณีที่เคยพูดเอาไว้ เรื่องการนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปซึ่งจริงๆมีการนำเข้าอยู่แล้วแต่มันน้อย
ค่ะ
มันต่างกันนะ
อืม
น้ำมันดิบนำเข้าเอามากลั่น
ค่ะ
ก็จะมีโรงกลั่นต่างๆแล้วก็จะมาขายส่วนใหญ่เวลาถามก็มักจะบอกอ้างอิงราคาสิงคโปร์
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
มันก็จะกลั่นออกมาเป็นน้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซินก็แล้วแต่ รัฐมนตรีพีระพันธุ์บอกต่อไป ถ้ามีการรวมตัวกลุ่มก้อนกัน เอาลองเทียบราคา ถ้านำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปจากต่างประเทศแล้วมันถูกกว่า ก็ให้เขานำเข้า
อืม
แล้วก็เสียภาษีตามขั้นตอนปกติอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ต้องตามกันดู ข่าวดีก็คือในกลุ่มของรถบรรทุกเนี่ยน้องไบร์ทเมื่อวานนี้ประกาศทำตามสัญญา คุณอภิชาติไพรุ่งเรืองเคยบอกเอาไว้ น้ำมันดีเซลขึ้น1 บาทจะต้องขึ้นค่าขนส่งเท่าไหร่ เมื่อล่าสุดลงมา2 บาทก็จะปรับลดค่าขนส่งลงมา 6%
ใช่ค่ะ
เพราะเคยบอก 1% เท่ากับค่าหมาย
1 บาท
1 บาทน้ำมันดีเซล
เท่ากับ
เท่ากับค่าขนส่ง
3% ค่ะ
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาน้ำมันดีเซลปรับลดลงมา 2 บาทต่อลิตรทางสหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยก็พร้อมจะปรับราคาค่าขนส่งลง 6% ค่ะ
จะได้เห็นหน้าเห็นหลังกันเมื่อไหร่ผมก็ต่อไปท่านผู้ชม